อย่าลืมกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ เป็นรีวิวครั้งหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของแบรนด์ Boldr นั่นเองนะครับผมแล้วก็เป็นโมเดลล่าสุดของทาง Boldr ด้วยนะครับ ก็จะมายังอยู่ในเคสของที่เป็นในตระกูลที่มีชื่อว่า Venture นะครับผมก็คือเป็นเคสไซส์ 38 มิลแบบนี้ เป็นวัสดุไทเทเนียมทั้งเรือนนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับสายนาโต้ครับ เดี๋ยวให้ดูกล่องกันก่อนนะครับผมซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็กล่องมาตามปกตินะครับ จะเป็นกล่องที่เป็นเหมือนกล่องเครื่องมือ มีวาล์วปรับแรงดันพวกนี้ได้นะครับผมก็เหมือนกับกล่องที่ใช้ในการเก็บพวก ปืนหรือว่าอุปกรณ์ดำน้ำต่างๆนะครับผมก็ค่อนข้างทำมาดีครับ ภายในก็จะได้แถมพวกการ์ดต่างๆนะครับผมแล้วก็มีคู่มือมีสติ๊กเกอร์ให้นะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยประกันจะอยู่ที่ 30 เดือนนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ รุ่นนี้มีชื่อว่า Boldr Venture Rally Wells Junior นะครับผมก็เป็นรุ่นของ ที่ทำกับ brand ambassador ของตัวแบรนด์เอง ก็คือ นักขับรถแรลลี่นะครับผมก็ตามชื่อรุ่นเลยนะครับผมเป็นชาวออสเตรเลีย แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเผอิญว่ามีชื่อรุ่นว่า Junior คือว่าตัว brand ambassador เขานะครับผมก็ได้มีทายาทออกมานะครับผมมีเป็นลูกคนแรก ออกมาเขาก็เลยทำเป็นรุ่น Junior ออกมานะครับผมก็สเกลครับผมในตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นตัวจับเครื่องจับเวลานะครับ อย่างที่บอกครับเป็นตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องถ้าใครเคยเห็นตัวRally Wells มาก่อนนะครับผมก็จะเป็นตัวเครื่องควอสนะครับใช้แบตเตอรี่ในการจับเวลานะครับ แล้วก็ตัวนี้จะไม่มีเข็มวินาที ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับนี่ครับขอบ tachymeter จะอยู่ข้างบนหน้าปัดข้างในสีดำครับ ฟอนต์จะเป็นสีเหลืองนะครับผมตัวนี้โทนสีเป็นโทนสีเทาเหลืองแล้วก็ดำนะครับผมนี่ค่อนข้างที่จะทำมาสวยเลยนะครับ หน้าตา ก็วัสดุเป็นตัวเรือนไทเทเนียมครับย้ำอีกทีหนึ่ง38 มิลนะครับ เดี๋ยวผมลองคาดให้ดู จุดเด่นของตัว Rally Wells นะครับผมก็คือตัวเคาน์เตอร์จับเวลานะครับผมซึ่งเป็นเคาน์เตอร์จับเวลา แบบMecha Quartz นะครับมันจะค่อนข้างที่จะจับเวลาแล้วค่อนข้างเดินเนียนนะครับ นี่ผมรัดมาให้อย่างนี้ครับนี่ครับไซส์38 มิลนะครับใส่ได้แทบจะทุกข้อมือตั้งแต่ข้อมือเล็กยันข้อมือใหญ่นะครับอย่างข้อมือผมเนี่ย 6.7 นิ้วนะครับใส่ได้กำลังสวยเลยครับนี่ ถ้าใครข้อมือที่สักประมาณสัก 6 นิ้วประมาณนี้ก็ใส่ได้นะครับ สบายๆสวยๆก็จุดเด่นของเครื่องจับเวลาครับอย่างที่บอกครับมันเป็น Mecha Quartz จากทาง Seiko นะครับผมเข็มวินาทีไม่มีดังนั้นเวลาใส่เนี่ยเราจะไม่เห็นเข็มวินาทีเดินเป็นจังหวะจังหวะจังหวะเลย ก็คือใช้ในการจับเวลาได้อย่างเดียวนะครับนี่ครับกดให้ดูครับผม เวลาจับเวลาเราจะสังเกตเห็นเข็มจับเวลาตรงนี้นะครับผมซึ่งเป็นสีเหลืองเนี่ยมันจะเดิน แบบนุ่มๆแบบนี้นะครับ เหมือนกับเครื่อง automatic จับเวลาทั่วไปเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็เวลาเดินไปครบเนี่ยถ้าเราสังเกตเห็นตรงวงตรงก้านนาฬิกาก็คือเวลาครบ1รอบของตัวจับเวลาอันนี้นะครับผมมันก็จะขยับไป1ขีดนะครับ แล้วก็ตรงส่วนของวงตรง3นาฬิกาคือเป็นวงที่ใช้ในการดูเวลาแบบ24ชั่วโมงนะครับผมซึ่งรุ่นนี้จะมีวันที่ตรง6นาฬิกาข้างล่างนี้ด้วยครับ แล้วก็ส่วนอื่นๆของตัวเรือนนะครับผมก็ตัวนี้ฝาหลังเป็นฝาหลังทึบจะมีการ นี่ครับ มีการยิงเลเซอร์เป็นลายเอาไว้นะครับผมเป็นลายล้อรถนี่ ก็เป็นไทเทเนียมทั้งเรือนตัวเรือนจริงๆเนี่ยน้ำหนักค่อนข้างที่จะเบามากนะครับผมแล้วก็ใส่ได้สบายๆเลย ความหนาตัวเรือนนะครับอยู่ที่ประมาณ14มิลเท่านั้นเองนะครับความหนาไม่หนามากสีตัวเรือนก็จะเป็นสีไทเทเนียมแบบนี้เลยสีเทาเข้มๆขาสายเปลี่ยนโดยใช้เป็นสปริงบาร์ทูนะครับผมก็ใช้การเกี่ยวเอาหรือจิ้มเอาก็ได้นะครับก็ที่ร้านเนี่ยจะแถมตัวอุปกรณ์ตัวนี้ไปให้ในทุกๆเรือนนะครับผมเป็นใช้ในการเปลี่ยนสาย นะครับ นี่ครับเวลาที่เดินผ่านมาแล้ว1นาทีเข็มตรงนี้ก็จะขยับมานิดนึงนะครับผมเนื่องจากว่า1รอบของตัวนี้จะเท่ากับ1ชั่วโมงนะครับก็คือ60นาทีนั่นเองนะครับ เวลากดหยุดนะครับผมก็กดซ้ำไปที่ตัวที่เรากด start นั่นเองครับ เข็มจับเวลาก็จะหยุดนะครับแล้วก็กด reset ด้านล่างสุดครับผมนี่ก็จะตีกลับมาอยู่ที่12นาฬิกาเหมือนเดิมครับ ก็ตัวนี้เนี่ยได้เรื่องโทนสีนะครับเนื่องจาก Rally Wells รุ่นอื่นๆเนี่ยมันจะเป็นโทนสีอื่นหมดเลยนะครับแต่ละรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นแรกเลยที่ทำเป็นโทนสีเทาออกมานะครับ แล้วก็มีวงจับเวลาที่มีสีเทาสีดำสีเหลืองแล้วก็วงที่บอก24ชั่วโมงเนี่ยเป็นสีเหลืองนะครับเดี๋ยวจะลองให้ดูเม็ดมะยมขันเกลียวนะครับตัวนี้เนี่ยกันน้ำได้ทั้งหมด200เมตรนะครับผม ก็สิ่งที่คล้อยตามกันก็คือตรงวงตรง3นาฬิกาเวลาที่เราตั้งเวลาเนี่ยครับ ตัววงนั้นมันจะคล้อยตามกันไปนะครับผมสมมติเราผ่านเลข6นาฬิกาไปแล้วก็จะดูว่าอันนี้เนี่ยเป็นช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายได้นะครับอันนี้ก็คือช่วง6โมงเย็นเพราะว่านี่ครับกำลังจะถึง24นาฬิกาแล้ว สมมุติเราหมุนไปเรื่อยๆนะครับจนผ่าน12นาฬิกาก็คือผ่านเที่ยงคืนวันที่ก็จะเปลี่ยนครับนี่ครับวันที่ด้านล่างเราเห็นวันที่เปลี่ยนแล้ว ก็คือฟังก์ชันตัวนี้ดีอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เรา ตั้งเวลาอะไรอย่างนี้นะครับเราจะได้รู้ว่าอันนี้เป็นช่วงเช้าช่วงบ่ายอย่างนี้นะครับผมวันที่ก็เราก็จะได้ไม่ต้องไปเปลี่ยน บ่อยๆนะครับผมสำหรับตัววันที่ถ้าใครต้องเปลี่ยนจริงก็คือนี่ครับครึ่งจังหวะนะครับผม นิดหนึ่งหมุนตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นหมุนหมุนขึ้นนะครับวันที่ก็จะเปลี่ยนแบบนี้ครับ ก็จะเปลี่ยนตรง6นาฬิกานะครับผมนี่ ใช้งานได้ค่อนข้างง่ายครับสำหรับรุ่นนี้นะครับมีน้ำหนักเบาสเปคทนทานหมดเลยนะครับตัวเรือนไทเทเนียมกระจกซัฟไฟร์กันน้ำ200 เมตรลงว่ายน้ำได้ลุยได้นะครับผมน้ำหนักเบาใส่ง่าย ก็เป็นอีกโมเดลหนึ่งเลยที่ ขายดีนะครับสำหรับเคส Venture แบบนี้ที่เป็นไทเทเนียมด้วยนะครับผมราคาเนี่ยปกติเนี่ย 11,000 บาท ตอนนี้เนี่ยลดแล้วก็เหลืออยู่ที่ประมาณ 9,500 บาทเท่านั้นเองนะครับก็ค่อนข้างที่จะคุ้มเลยพอได้ทั้งเคสไทเทเนียมได้ทั้งกระจก sapphire แล้วก็การกันน้ำต่างๆ หน้าตาดูดีมากนะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับเครื่องนี้จุดเด่นก็คือเวลากดจับเวลาเนี่ยมันเดิน เนียนเหมือนกับเครื่อง auto เลยนี่ครับ คือถ้าใส่ธรรมดาเนี่ยคนแทบจะไม่รู้เลยนะครับ ว่าเป็นเครื่องที่เป็นแบตเตอรี่ หรือว่าเป็นเครื่องควอตซ์นะครับ เพราะว่าเข็มวิก็ไม่มีนะครับผมเราก็ใช้ในการกดปุ่มจับเวลาเอาเนี่ย เวลากดแล้วก็ เดินเนียนเหมือนเครื่อง auto เลย จุดเด่นก็คือพอเป็นแบตเตอรี่นะครับสำหรับใครที่ขี้เกียจต้องคอยมาตั้งเวลาใหม่ หรือว่าตั้งวันที่ใหม่เวลาที่พลังงานมันหมดเหมือนเครื่อง automatic เนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องแบตเตอรี่ก็ไว้วางใจได้นะครับ สบายๆเลยนะครับ ก็คือเปลี่ยนแค่วันที่อย่างเดียว ในการจะเดินตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับผมก็คือทิ้งไว้ได้เลยนะครับ ก็ฝากสำหรับตัว Boldr Venture Rally Wells Junior เอาไว้ด้วยนะครับผมเป็นรุ่นหนึ่งที่ทำออกมาหน้าตาสวยงาม Tachymeter เนี่ย มันสามารถที่จะใช้จับเวลาจับความเร็วของรถได้นะครับผมถ้าเราดูดีๆในสเกลเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีเลข ตัวนี้เนี่ยเริ่มตั้งแต่ 500 ไปจนถึง 60ใช่ครับ 60 ตรงนี้นะครับผมก็คือจับความเร็วได้เวลาสมมุติ 1 รอบสนาม 1 กิโลหรือว่าหลักกิโลก็ได้นะครับผมเรากดเริ่มแล้วเราก็กดหยุดในหลักกิโลถัดไปหรือว่ารอบสนามหนึ่งที่มี 1 รอบเนี่ยก็เราก็ดูได้เลยว่าความเร็วเฉลี่ยเนี่ยเราใช้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมนี่ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Boldr Venture Wells Junior นะครับผมยังมีจำหน่ายนะครับ แล้วก็สามารถที่จะผ่อนได้ผ่านทาง Shopee กดติดตามใน Shopee ของทางร้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ